สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ 620 วันนี้วันที่ 16 เนาะ เฮาอัดคลิป 16 เฮาอาจจะลงวันที่ 17 17 นะ วันนี้เราจะมาเปิดหีบสมบัติของหยังเกาะ ต่อต้านบุกรุกเนาะ มา จะได้อิหยังไปแน่วะ เบิ่งดูล่ะ เกลือ <laughs> เกลือ อันนี้เสียพลังไฟ เกลือ การ์ดบัฟใส่ได้อยู่ รองเท้า โอ้ย สิเป็นโจมตีแล้วก็ HP เปอร์เซ็นต์ให้เขาแน่ก็บ่ได้เนาะ รองเท้า เอ้ย HP ความเร็ว พลังไฟได้อยู่ ต้านทานนี้มันเป็น HP เปอร์เซ็นต์ให้เขาแล้วก็แล้ว มันก็สิเกลือโพด กินไปหนึ่งครั้ง ตูม การ์ดบัฟปีศาจ เอ้ย นี่ไม่เกลือ สิ่งที่เราตามหาตั้งนาน แล้วก็ชุ ฟุบ โอ้โห พลังไฟ มา ครั้งสุดท้าย ฟุบ ชุ โอ้โห โอ้โห ของดี อ่ะ สวย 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 เราจะไปให้บัดนี้ เราจะเอาไปให้ใครนะ นี่ไง ราชาน้ำตื้น เอ้ย มีแล้ววะ โจมตี นี่ไง ปั๊บ เข้าไป ปั๊บ แล้วก็ไอ้ตัวนี้อีกครับ ปั๊บ โอ้โห สวยแจ๋ว แยกร่าง ตูมเข้าไป สวยเลย มา บาดนี้ ปรับแต่งกันสักเล็กน้อย โบนัสต่อสู้ <laughs> ลดป้องกันเลยอันดับแรก โบนัสต่อสู้ เอ้ย นี่สวย สวย สวยมาก ไป อ่ะ โบนัสต่อสู้ โอ้ โบนัส HP ว่ะ HP โบนัสต่อสู้ ชูพลังโจมตี ฟึบ โอ้โห ดอกนี้อ่ะ ชูเข้าไป มา จักรพรรดิเด็กเราเป็นยังไงบ้าง บ่ได้เฮ็ดหยัง จักรพรรดิเด็กข่อย ปั้นก็บ่ค่อยได้ปั้น ก็สิปั้นเพิ่นอยู่ ก็จะทำขึ้น 3 ดาวเนาะ โอ้ จะขึ้น 3 ดาวม่วง ทุกอย่างครบเบิดเลย ขึ้น 3 ดาวม่วงแล้วก็สิพอ แล้วก็สิมาปั้นทะเลลึก ราชาทะเลลึกขึ้นเป็น 5 ดาวม่วง 5 ดาวเหลือง 5 ดาวม่วง ก็อีก โอ้ อีกไกลอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก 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 สอง 12 12 13 อีก 130 กว่าเศษ ได้มื้อละสอง อีกเดือนกว่า เดือนครึ่ง <laughs> อีกเดือนครึ่งนะ เดือนครึ่งก็สิเป็นอันนั้นมาพอดี ไอ้อิหยังเกาะ ไอ้ราชา บ่แม่น อัศวินจักรกล อัศวินจักรกล UR มาพอดี จักรพรรดินี่คือสิบ่ได้ปั้น คันข้อยเอาอันนั้น แต่ว่าตั๋วบ่น่าทันว่ะ ตั๋วหมุดตั๋วดำมีอยู่ 60 ใบ <laughs> มีอยู่หกใบ เดือนหน้า 30 เดือนหน้า 42 44 46 50 80 บ่พอ คันได้ข้ามจักรพรรดิ เอ้ย ได้ข้ามอัศวินจักรกล แล้วก็น่า อู้ แต่ว่าเสียดายว่ะ ไปเอารีเทิร์นบ่วะ ใต้ดินแล้วก็ด้วงเนาะ ใต้ดินด้วง น่าจะไปเอารีเทิร์น อยากได้อยู่ เพราะว่าสิเอามาแบก สิเอามาแบกอันนี้ จะเอามาแบกด่าน นี่สิละ หอคอย หอจันทร์เสี้ยว นี่ มาแบกด่าน จัดทีมเนาะ มา จัดทีมนี่ เฮาก็สิมาแบกด่าน เพราะว่าเด็กมันแบกบ่ไหว ซุยริ้วก็แบกบ่ได้ มันเบิดแล้ว มันเบิดเวลาของซุยริ้วแล้ว มันแบกด่านนี้บ่ได้ มันต้องเป็น UR อย่างเดียว แล้วก็ปีศาจ ปีศาจนี่บ่ห่วงเลย เฮามี G4 เฮามีทะเลลึก แล้วก็มีโกเค็ตสึมอบโล่อีก ยืนได้สองเทิร์นนะ แต่ว่าก็ต้องเอาว่ะ ต้องเอาอันนั้น ต้องเอาอัศวินจักรกลมาผ่านด่าน เอาของ ฟาร์มของ เพราะว่าเป็นตัวผ่านด่าน พิก็อตบ่ หรือว่าสิไปเอา คันเอาอันนั้นก็สิบ่ได้พิก็อต คันเอาด้วงก็สิบ่ได้พิก็อต แต่ว่าทีมปีศาจเฮาหลายแล้ว เฮาต้องเอาอันนั้น เฮาต้องเอาไอ้ฮีโร่ ฮีโร่ แต่ว่าใจก็สิ SSR บวก SSR บวกแม่นบ่ SSR บวกกะ คันเอานี่บ่ได้ ต้องเป็นกระบองเหล็ก SSR บวก ที่สิแบกทีมได้ อะตอมิกนี่ไปหวันเลย บ่ต้องเว้ากัน คิง คิงก็บ่มีดาเมจ ซิลเวอร์แฟงก็ต้องปั้นสุด ต้องเป็นกระบองเหล็กเท่านั้น ที่สิปั้น แต่ว่าตัวกระบองเหล็กบ่มี <laughs> ร่างแรกข้อยบ่มี เฮ็ดยากเด้ ทีมสิว่าฟาร์ม PVE มันบ่ได้ว่าสิไปตีคนอย่างเดียวเด้ บ่ได้เน้นได้ตีคน กระบองเหล็กบ่มี นี่ล่ะปัญหามันบ่มีร่างแรกนี่ล่ะ ปัญหามันนะ SSR นะ อะตอมิก กระบองเหล็กอะ 17 เศษ โอ้โห ยาวไกล กาโร่ กาโร่ก็บ่มี ถ้าได้กระบองเหล็กแล้ว มาฟาร์ม มาผ่านด่าน หมด ถ้าเบิ่งฟูบุกิมันสิมาแจกไอ้ 50 ใบกับไอ้นั่นบ่ แจก 50 ใบกับไอ้อิหยังเกาะ ไอ้ของ ไอ้โตฟูบุกิ UR บ่ ฟูบุกิ SSR คันได้ก็เป็นตาสุ่มอยู่เด้ พูดถึงก็เด้ คันมันแจก เอามาปลดฟิกเกอร์ <laughs> ฟูบุกิ 7 มื้อ หลังจาก 7 มื้อถืกโตอื่นตบระเนระนาด ฟูบุกิ นะ อัปเดตพลังกันหน่อย เดี๋ยว ทีมพลังเฮาบ่แม่นทีมนี้ พลังลบ ฟุบเข้าไป เฮาต้องใส่ เฮาต้องเอาโซนิกออก ฟึบ 22 ล้าน เฮ้ย ทีมของเรา ทีมที่ใส่อยู่ เฮาก็สิอยู่อันดับที่ ฟับ มีสอง กดผิดหม่อง ฟับ 49 เอ้ย แก้ว สายฟรีของเฮา สายฟรีของเราอยู่อันดับที่ 49 เฮาแซงวิตตีมาแล้ว <laughs> แซงวิตตี ที่มี ไอ้หยังก็มี UR สองตัว เฮาสี่ UR ทะเลลึก ทะเลลึก จักรพรรดิเด็กโกเค็ตสึ เพราะว่าเขาเจ้าช่วงแรกเขาเจ้าเอาปูบอมเด้ ช่วงแรกมันต้องเลือกเอาระหว่างปูบอมกับตัวดำ เขาไปซื้อ เขาไปเอาปูบอมเนาะ เขาไปเอาปูบอม เพราะว่าโดดๆ ไปปูบอมก็บ่ได้ใช้ ตอนนี้ทีมหลักๆ ก็คือใช้เป็นไอ้ อิหยังก็ว่า เด็กโบลอด แล้วก็ไอ้อัศวินจักรกล สามทีม ที่เอาไปผ่านด่าน เป็นคอเนาะ ปูบอมบ่ได้ใช้เลย ตอนนี้ก็ ของข้อยก็บ่มีดอกหวา ข้อยก็มีแค่อันนั้น ของข้อยก็มีแค่ไอ้ มีแค่ไอ้ <laughs> บาคุซัน มีบาคุซันกับไอ้ หยังก็ จักรพรรดิเด็กส่ำนั้นล่ะ คอ สายฟรีของเรา แล้วก็สิไปไสต่อละบัดนี้ อนาคตของเฮาก็สิ โอ้ บ่ได้ดอก อัศวินจักรกล ว่าสิเอาอัศวินจักรกลว่าซั่น ก็สิได้แม่น 510 ก็สิได้ แต่ว่าข้อยอยากได้อยู่ 510 ของข้อยอยากได้ไอ้หยังก็ ราชาทะเลลึก แต่ว่าตอนราชา ไอ้ ยูเทิร์นกะ อันก็ รีเทิร์นก็สิเป็นตอนไอ้ด้วง โอ้ บ่แม่นด้วงแหม อันหยังก็ว่า ไอ้ เป็นนะ ฟูบุกิเนาะ แล้วก็อัศวินจักรกล เออ ตอนอัศวินจักรกลมา เสียดาย ก็เบิ่งเอา ข้อยสิเบิ่งอนาคตก่อน พิก็อตก็บ่ทันได้เบิ่งสกิลอยู่ ก็บ่ค่อยได้ตาม มื้อนี้ก็เฮ็ดงาน ก็บ่โอเคอยู่บ่นี่ G4 G5 <coughs> นี่ก็อยู่ของทะเลลึกเนาะ ราชาทะเลลึก มี HP อยากได้นั่นอยู่ อยากได้ไปโจมตี ซุยริว ต่อสู้ ต่อสู้ โอ้ย มา ก็สิประมาณนี้ล่ะ ก่อนอื่นก่อนใดจะพาไปดู หยังเกาะ เขตด่วน โอ้ มื้อนี้ยังบ่ได้ลงเขตด่วนอยู่ เขตด่วนไร้ที่สิ้นสุด เอาจัก 10 ตาก่อน จักหน่อยก่อน ฟึบ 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 ไอ้ลูกพี่คือเสียงดังแท้เนาะ โซนิก บูสต์ความเร็วขึ้นมา ปั๊บ ชูเข้าไป เรามีคอแล้ว มีแปดลูกไฟ โซนิกฝังสีเงา ฟึบ ชูเข้าไป มา โอ้ พลัง 22 ล้าน ของเฮาบ่ทันได้ใส่ไล่อันตีอยู่เด้ เออ ใส่อันนั้นนะ ใส่อิหยังเกาะ ใส่รุ่นให้มันครบอยู่ โอ้ย ขึ้นไปฮอด 40 กว่าแล้วนี่ ไป ค่อยฮอดได้ก็เลย มา โอ้ เขาไล่โจมตีคือกัน ฟึบ ชู ตูม โอ้ย 500 ล้าน <laughs> แฮงโพดหัวหน้า 500 ล้านเลยเหรอเพ่ ปึ๊บ มา บาดนี้ โอ้ เน็กแฮงแท้บ่ ปึ๊บ เสยไปข้าง ทุบเข้าที่ยอดหน้า 162 ล้าน หายไป หมัดทลาย พอสุดท้ายเหยียบขึ้นมา ดึกดินทุบหน้า ตุ้ม ติดโล่ล้วนๆ เชะเข้าไป มา ฟืบ ออฟ ตูม 114 ล้าน โอเค พอได้ไหว ไหว ไหว ชิว ไหว ชิว เลเซอร์ข้าง ฉีดหน้าคืนมา ก็ต้องเอามาใส่นี่แล้ว บ่ไหว ชุ จักรพรรดิเด็ก จักรพรรดิเด็กข่อยบ่ติดโล่เลยไปหวันเลย <laughs> มา บาดนี้ ตีธรรมดาไป ไป ฟึบ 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 แปดลูก ชูเข้าไป น่าจะจัดทีมใหม่ว่ะ ต้องเอาจักรพรรดิเด็กมาใส่ตัวกลาง มา สะสมพลังจู่โจม ฟึบเข้าไป ยัดเข้าที่หน้า โอ้โห เบาขนาด สามตัว เหยียบขึ้นมา ทุบเข้าไป โอ้โห นั่นดาเมจบ่หัน เป็นตาบ่รอดเด้ <laughs> ฟึบ ตูม 79 ล้าน ติดโล่ ชู สับใบมีดหมุนวน ฟึบ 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 ขวานสไนเปอร์ ติดสะท้อนดาเมจ ชู โอ้โห มา หมัดสะสมพลัง ฟาบ ตูม เสย เหยียบขึ้นมา โอ้โห บ่มีดาเมจเลย แสดงว่าพลังน้อยกว่าเขา ชู สะสมพลังจู่โจม ฮึบ ตูม 100 ล้าน โอ้โห ไปหวัน เอาอีกบ่ ฮึบ ตูม อีก 100 ล้าน โอ้โห แฮง แฮงโพดลูกหัวหน้า <laughs> เจ้าก็แฮงโพด <laughs> เจ้าก็แฮงโพด มา โกเค็ตสึเองก็จะไอ้ ส่วนนี้ข่อยติดโล่แล้ว ตูมเข้าไป ไปหวัน โอ้ ยัง มา โซนิกฝังสีเงา ฮึบ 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 สับเข้าไป บ่มีหยัง 500,000 ดาเมจ ไปไล่โจมตีขึ้นไป เสยปลายคาง ทุบหน้า ตูม โอ้ย 3 ล้าน 2 <laughs> แฮงขนาด ทุบเข้าไป โอ้ย บ่น่าไหววะ ชู ทุบคืนมา 47 ล้านบ่ 4 ล้าน 7 หรือ 47 ล้าน โอ้ ไปหวันแล้ว แพ้ <laughs> เอา สารภาพแล้ว แพ้แล้วละ เอา ยอมแพ้ซะ ฟึบ เข้าไป อื้อหือ เฮาตีผู้ใดกับบางอย่างนี่ ผลการแข่งขัน โจมตี วอง หวัง อื้อหือ พอแต่ยังนี่ 30 ล้าน 20 ล้าน โอ้โห กระพูด จัดที่ใหม่กัน ประมาณนี้ เอา พลัง 21 ล้าน เฮามันสาย PVP เว้ย เออ สาย PVE เว้ย โชว์เข้าไป เพี้ยเข้าไป โซนิกฝังสีเงา โชว์เข้าไป มา ไล่โจมตี สะสมพลังจู่โจม ฟุบ ทุบเข้ายอดหน้า 390 ล้าน <laughs> โชว์เข้าไป ทุบหน้าเข้าไป ระเบิดพีโอปอน โอ้ ใส่ได้โจมตีให้ปีศาจเลยวะ ปอนเกนจิ มา เขาทุบคืนมานี่ เสยขึ้นปลายคาง ฮึบ ตูม 335 ล้าน <laughs> ไปหวันเลย อื้อหือ แฮงเกินหัวหน้า แฮงโพด ฟึบ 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 แพ้อีกตามเคยค่อย โอ้โหย เพี้ย มา ฝังสีเงา โชว์เข้าไป เฮ้ย เข้าวะ ดาเมจเข้าวะ อื้อหือ เขาเร็วกว่า ทุบขึ้นมา ฮึบ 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 ตูม 164 ล้าน จีโฟข่อยไปหวัน จีโฟเขาเลเซอร์คลั่ง ฉีดขึ้นมา ฟึบฟับ ฟึบฟับ ฟิว บ่เป็นหยัง มา ทีเองไม่ว่าทีข้าเองอย่าโวย เสยขึ้นไปข้าง เฮ้ย พึบพึบ ตูม 100 ล้าน โอ้โห เบาขนาด หมัดทลายพสุธา ทุบหน้าเข้าไป โชว์ 100,000 ดาเมจ ระเบิดเพี้ย ระเบิด 500,000 มา โฮโลแกรมสไตร์ ชิบะบอม ปุ๊บ ตูม มักอยู่ชิบะบอมนี่ มันอันนั้นเป็นชิบะวาลี <laughs> มาหยังก็ หมาสายน้ำ ชิบะวาลี มา โซนิกฝังสีเงา โชว์ โอ้โห เบาขนาด มา เสยปลายคางขึ้น ฮึบ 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 ตูม เข้าไป โชว์เข้าไป ทุบเข้าไป เสย จักรพรรดิเด็ก พลังเนี่ย จู่โจม ฮึบ ตูม 150 ล้าน <laughs> มันคือว่าต่างกันแฮงแท้ ของเจ้าของกับของเขา เคิ่งต่อเคิ่งพู้น เพี้ย มา เสยมาอีก ฟึบ เข้าไป หลบดาเมจ ตูม 9,600,000 โชว์เข้าไป มา เลเซอร์คลั่ง ฮึบ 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 ฉีดเข้าไป ฟืบ ติดโล่ ฟืบ เพี้ย ยัง โชว์ มา ไล่โจมตี ฟึบ รับชิบะบอม ตูม โอ้โห ดาเมจน่ารักขนาด <laughs> ดาเมจ ไอ้ ฟึบ สามตัว ทุบเข้าไป โอ้ย 5,200,000 มา หมัดทลายพสุธาเหยียบขึ้นไป โชว์ ตูมเข้าไป เพี้ย โอ้โห สะท้อนดาเมจตาย ตัวโซนิกข่อย ฟึบ ชิบะบอม ตูมเข้าไป บ่มีดาเมจเลย ทีมข่อย มา โอ้ ไปวันซะเนาะ ทะเลลึกเอ้ย ตูม โอ้โห ติดโล่เอ้ย ติดโล่อยู่ ติดโล่อยู่ มา ฟึบ เข้าไป ฮึบ ตูม โอ้โห เบาหวองเลย หมัดทลายพสุธา เหยียบขึ้นไป ติดสาหัส โชว์เข้าไป ระเบิดตูม ยังว่าระเบิด ฟึบ ฮึบ ตูมเข้าไป 130 ล้าน <laughs> แฮงไป ฮึบ ฟึบ ฟึบ เลเซอร์คลั่ง ถืกตัวพร้อมนะ โชว์เข้าไป <coughs> มา ดอกนี่ ฟึบฟับ ฟึบฟับ โชว์เข้าไปอีก ติดหลบหลีก ฟึบเข้าไป เอาละบาดนี้ ขอเน้นๆ เหนียงๆ เน้นๆ เหนียงๆ โอ้ย เบาหวองเลย หมัดว่าเข้า <laughs> โชว์เข้าไป ฟึบเข้าไป โอ้โห เน้นๆ เหนียงๆ 2,800,000 อื้อหื เขาขึ้นมาอีก ฮึบ ติดโล่ก็มีดาเมจคือเก่า ไอ้ ไล่โจมตี เสยขึ้นไปคาง เฮ้ย มึงเข้าตีเข้าโล่นะเฮ้ย ตีเข้าโล่แน่หั่น ฟึบเข้าไป ชูเข้าไป คันบ่มีโล่โกเค็เซอร์นี่คือ อันนี้อนาถหั้นนะ เบิ่งแหละทีมข่อยนี่ เลเซอร์คลั่ง ฟึบ ฟิช โอ้โห ถืกโตอีกแล้ว เอ้ย หลบหลีกสวย หลบหลีกหรือติดโล่ <laughs> หลบหลีกหรือติดโล่ โอ้โห จะคักบ่คักจนอันนี้ จนขึ้นให้สไลด์ ไป เพี้ย มา เฮ้ย เน้นๆ เน้นๆ ไม่ยังเนียง ตูม โอ้ย 900,000 โล่คูณสอง โอ้ย เรียบร้อย แพ้ <laughs> ชูเข้าไป ทุบเข้าไป อื้อหือ บ่ไหวเว้ย ทุบขึ้นมา เสยเรียบร้อยเลย ไปบานทั้งสอง ตูม โอ้โห <laughs> บ่อยากพากย์เลย โชะเข้าไป บ่เป็นหยังอีก ฮึบ อื้อหือ ฮึบ เข้าไป เรียบร้อย โอ้โห ตีกันหาเทิร์น โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ เดี๋ยวเราสิไปฟาร์มต่อ กะสู้ไผบ่ได้แล้ว <laughs> ไปแล้วครับ